เพิ่นโทรมาเนาะ
อ๋อ
ซุ่มเพิ่นอยากเรียนนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นไปเรียนจากโรงเรียนที่เขามีเบรกให้นี่แหละ
อ๋อ
เรียนแล้วขี่บ่เป็น
อยู่ไสเมืองนอกอยู่ไส
เมืองนอกก็มีไทยก็มีครับ
อ๋อไทยก็มีบ่รถแบบเนี่ย
ซุ่มซุ่ม แม่นเพิ่นเรียนจากเบรกเบรกของครูนั่นแหละเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดได้อีหลีบ่ไงประเด็น
อ๋ออ๋อ
มันดีตรงที่ว่าครูเขาเบรกให้แต่ว่าจะแต่ว่าเจ้าของอ่ะบ่รู้ว่าเจ้าของที่เลี้ยวๆไปนี่เฮาเฮ็ดได้อีหลีหรือหรือว่าเพิ่นซอยเฮาอย่างเดียว
อ๋อแต่ว่าเรียนก็บ่เป็นคือเก่า
คือตลอดระยะเวลาที่เรียนกับครูแม่นว่าพากันนั่ง ให้เพิ่นบอกอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดได้ด้วยตัวเอง
จ้ะ จ้ะ
สังเกตเบิ่งคลิปของผมนะผมบ่ได้ผมบ่ได้ไปสอนในด้วยวิธีการหมุนพวงมาลัยช่วยนักเรียน
บ่บ่
เพราะนั่นแสดงว่าผมต้องค้ำหาพื้นฐานของนักเรียนก่อนสอน
อ่า อัน เมืองนอกเขาสิปล่อยให้จนว่าถือว่าฉุกเฉินอีหลีเขาจังสิซอยเด้เขาจังสิ
โอ้เมืองนอกเขาบ่เขาบ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเขาบ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเขาบ่ปล่อยแม่นเขาบ่ปล่อย
บ่บ่แตะเขาสิบ่แตะเลยเขาก็ค่ะ
โดนครับเมืองนอกเขาสอนกันเป็นเดือน
โอ้ยโดนโดน
เออเขาบ่คือประเทศไทยเฮาเด้ประเทศไทยเฮา
โอ้ยสอนโดน
เรียนคราวเดียวมื้อเดียวเป็นอันลาด
ได้รับเงินไปก่อน
ได้รับแล้วครับ
บอกอ๋อค่ะ
ผมเลย ผมก็เลยงงว่าเอ้า ผู้ใดโอนมาคือบ่เห็นเว้าจาอิหยังเนาะผมว่านผมก็สอนเนี่ยเบิดมื้อเว้นผมกลับไปเนาะเอ้า อิหยังวะผมนึกว่ามันเป็น
<laughs> บ่เว้าว่าหยังเด้อ
เออคือบ่เว้าบ่จาคือจังโอนตับเข้ามาโลดเอ้าตอนแรกผมผมเข้าใจอยู่ดอกว่าอาจสิแม่นอยู่อั่นบ้านไผ่ที่ว่าโทรมาเมื่อวานนี่ล่ะมั้งคิด
อุ้ย <laughs> มันหลายคนแม่นบ่
เออผมผมบ่ผมยังว่ามันบ่ชัวร์ไงคือคือผู้ผู้คุยคุยว่าสิเรียนหรือสิบ่เรียนอิหยังก็ตาม
แม่นไผเนาะว่าติ อ๋อก็ก็อยู่ดีกับเงินกับเขาแม่นบ่
แม่นอั่นแม่นสิว่าสิเรียนหรือบ่เรียนแต่ว่าผมก็ว่าให้อย่างอย่างน้อยก็คือหนึ่งมื้อก่อนหนึ่งมื้อนะครับ
จ้ะ
มันหลายคนต่อหลายคนต่อเว้านะผมก็
บ่ ที่ว่าบ่ได้เขียนในหยังบ่มีเวลา
บ่ <laughs> นั่นแหละ
พอไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็เว้าข้าเว้ากับเอี้ยแล้วก็เพิ่นไปเลยแล้วก็กลับมาก็ไปซื้อเฝ้าซื้อแนวจิแล้วไปเฮ็ดกินเลี้ยงกันเมื่อคืนนี่เห็นบ่น่ะเขาเบิ่งมาลำต่อบ่มีเวลาสิเข้าเฟซเข้าหยังก็ยังบ่ตอบเขาเลยนะ
เอาครับ อืม
แม้แต่เวลาสิบอกว่าส่งไปละเด้อเงินก็ยังบ่เขียนแหม
ครับ
ก็ยังแบบว่าบ่ได้เขียนที่จริงเน็ตก็มีอยู่มีมีตลอดเด้ครับก็บ่เข้าใจกับของเป็นหยังบ่เขียนมีแต่เว้านะเว้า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 
ผมก็เลยมาโพสต์ว่าผู้ใดเนาะโอนเงินมาให้ทักมาได้เด้อติมันติดต่อไผได้เนาะผมผมบ่ได้จดเบอร์นำเด้ครับเห็นบ่สังเกตเบิ่ง
แบบว่าโอ้ แม่นอยู่ก็ยังว่าอ้าว
เพราะว่ามันมันบ่แน่นอนอีหลีมันหลายคนต่อหลายคนมื้อนึงอะ
สงสัยสิเป็นจังซั่นล่ะคิดว่าสิบ่ได้สิไปจดเมมทุกคนก็เป็นไปบ่ได้บางคนก็แค่โทรมาถามแค่ว่าอ่า
โทรมานะ แม่นแม่นไม่บ่ได้ แม่นบางคนเขาก็ถามซื่อๆนะ
สิถามแค่ว่าแล้วก็บ่มาแม่นว่าก็คือก็จังเฮาก็ฮู้กันอยู่แล้ว
ครับแม่นแม่นแม่น แม่นครับมันธรรมดาล่ะบางเที่ก็ไม่สอนได้แม่น
มันบ่แม่นสุคนที่ถามเป๊ะมาแล้วก็สิเฮาต้องไปเมมเบอร์เขาไว้แม่นบ่
บางเที่ยวคือสิมาแท้เด้บางเที่ยวคือสิมาคักเด้โอเคจ้ามื้ออื่นมื้ออื่นโอนมื้ออื่นแต่บ่บ่บ่โอนจังซี่แม่นผมผมก็เลยเสียเสียเที่ยวไปเลยบางเที่ยว
<laughs> บางคนเขาก็บ่พอ บ่บ่โอนนั่นบ่อ้า โอ้มื้อวานก็เลยรอติ
แม่นผมก็คิดว่าเออถ้าบ่โอนมื้อนี้ก็ก็คือว่ามื้ออื่นก็ก็สิมื้อนี้ก็สิสอนผู้ใหม่ไปอีก
ขนาดจนฮอดมื้อนี้เฮาก็บอกกันว่ามาฮอดจังได๋รับเงิน
อ่า แม่นนั่นแหละจังได้ถามกัน
บาดนี้ห้าบ่มาสิเฮ็ดจังใดบัดนี้หาเนาะ
บ่มาก็ให้เพิ่นติดต่อมาเอาแล้วผู้เป็นเจ้าของเงินน่ะคิดว่าจังซี่นะ
เออ
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผ
นึกบ่ใจนี่ก็คิดว่าได้บอกเพิ่นแล้วว่าสิโอนไปนั่นนะพันคิดวางสั่นว่าได้
ครับ
มันมันไว้ยังเฮามันต้องหาความสุขข้างนอกแน่แม่นบ่
ครับ
ม่มอยู่ในเฟซเฮ็ดหยังกอง
ชิวอย่างอื่นนะเถินดิอยู่กับหมู่อยู่กับพวก
จ้ะ อ่า
เดี๋ยวมึงได้บอกผมเด้อ
แล้วเดี๋ยวทางเก้าก็ได้ทางนี้ก็ได้ว่างหันแต่รถมันขวางแหละแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าที่จริงเขาว่างหันแต่เขาเฮาก็ได้เลี้ยวอ่าซ้าย บางคนบ่ฮู้ว่ามาเรียนเกียร์หยังว่าติหัวสักตาย
เออบ่ฮู้อีหลีเด้ถามผมผมถามว่า
ปาดปาดเพิ่นก็กล้าไปเรียนมาเพิ่นบ่ฮู้
ผมผมผมถามว่าพี่จะเรียนเกียร์หยังครับเกียร์อิหยังบุพะนะมัน
นั่นแหล้วหัว
อิหยังบุนี่พะนะ
สักตายอยู่เอา
บางเที่ยวเด้ครับบางเที่ยวบางเที่ยวพ้อกันแล้วเด้
เบิ่นได้พี่สาว
เอ้ามันบ่แม่นเกียร์นี่เด้ค่ะพะนะ
พี่สาวเดี๋ยว
<laughs> คนเรียนกันนะ
บีบแต่ดูสิเว้ากับเราจะเข้า เปิด เอาไหม เจ็บอันนั้นไว้ให้เด้อ นั่นแหละบ่ไปน้ำดื้อมาทำไม พาหลานไปเสริมสวยมาส่งหลานเนาะสิไปงานโรงเรียนกันวันแม่เขาจัด
วัดบ้าน
สั่งแป้น ฮะ
วัดบ้านบ่แม่นบ้านเฮาเนาะครับ
บ่บ่วัดบ้านเฮาอยู่ตรง
อ๋อติดมาติดกัน
อันนี้หมู่บ้านหนึ่งจ้ะ
บ้านติดกัน
บ้านติดติดกัน
มาเด้อสุกซอกสุกซอยผู้ใดอยู่ซอยใดอยากเรียน
โอ้ยซาเขาซาไปหมดเลยนั่น
อืม
เขาว่าบัดซ่อนครับเป็นแล้วสิไปเรียนเฮ็ดอีหยัง
ไปไปทางใดก่อน
จ้ะตรงนี้
เราไป
ครับเป็นแล้วสิไปเรียนเฮ็ดอีหยังพะนะว่าเอาเป็นอยู่สายสิมาหูยังไงวันนี้เป็นบ่เป็น
ผมอยากรู้คำว่าเป็นแล้ว
เป็นแล้วก็คือเฮารถออกได้ไง
เออ เออ อันนั้นมันเป็น
อ่าฮะ
เออคำว่าเป็นแล้วกับว่า
เจไปจ้างให้มันเสียเงินเฮ็ดหยัง
คำว่าขับได้ซื่อๆก็คือเดินหน้าเลย บ่มีความมั่นใจ
เฮาบ่แต่เฮาบ่บ่มักแบบว่าที่ขับไปงูปลาปลาเนาะอยากเรียนรู้จักหน่อยคือความคือความคิดสิเป็นแบบนั้น
ครับ บ่มีทักษะ ตรงลึกซ้าย
อัน จะตรงไปเลย
ซอยหลายเลย
โอ้ยบ้านนี้ไอ้เขามาที่นี่หลีเขาเนี่ยคิดมากเลยก็เห็นรถใหญ่นี่ถอยได้นี่
แม่นครับมันรถคันใหญ่มันมันจะต้อง
ไปบ่ได้เลยจ้ะก็เบิ่งแน่เบิ่งทางนะสิหลีกัน
มันจะต้องหาจังหวะ
อันนี้ทางตรงเลยเนี่ยทางทางทางหลักเลยเนี่ยเบิ่งเอา
ครับ
นี่แหละที่ว่ามันสิถอยเอาเดี๋ยวนี้เพิ่นถมแน่ล่ะตัวนี้ถมเบิ่งถมร่องรถสิตกลายนั่นล่ะ
แม่น อันแคบแล้วก็ยังวางของอยู่ข้างทางพร้อมนะ
ค่ะร่องได้แต่ก้อนโกนโกนหมดเลยเนี่ย
อืม
วันนี้เขาเจ้าเฮ็ดปิดขึ้นมาเลยเนี่ยเนี่ยแต่ก้อนสิเป็นยังสั่นเลยเห็นบ่
ครับ
สิเป็นร่องเห็นไปหมดเลยนะเห็นว่าน่ะร่องรถมันตกหลายวันนี้ยังมีเนี่ย
แม่นมือใหม่ก็เลยมือมือใหม่ก็เลยขี่ยากบัดนี้เวลาเจอกันโอ้ย
ไม่ เจอกันกับไปงูงูปลาปลากับไปได้เด้อมัน บ่ตก
มันสิ
<laughs> แต่แต่แต่มันแบบมันเปอร์เซ็นต์มันหาสิบหาสิบแบบนั้นละ
มันสิ แม่นเปอร์เซ็นต์มันสิใส่กำแพง
ค่ะ
นั่นแหล้ว บางเที่ยวก็สิไปเบียดกันเองนั่นแหละ
โอ้ย
บ่มีความมั่นใจ
ถ้าแต่ว่าถ้ารถสิบล้อต้องถอยนะสิบล้อคือหยังเขาต้องถอย
ถอยบ่เป็นไปบ่ได้อีกบัดนี้ <laughs> แม่นบ่
วันนี้ถอยบ่เป็นกันโอ้ยเขากับมีผู้นางข้างนี่เราบอกว่า
ซ้ายซ้ายซ้ายเออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาเออไปได้ถ้ามันมาผู้เดียวมันเซ็ตไปบ่ได้บอกว่าไปบ่ได้ไปผู้เดียวบ่กล้าเลย
ไปบ่เป็น อืม
สิบ่กล้าจับรถออกออกไปใส่ผู้เดียวเลยเพราะว่าเฮาบ่รู้หลักบันไดนะ
เออ
บ้านเฮาว่าจับรถได้ก็ว่าขับรถเป็นโอ้ยถ้าฝนตกเฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะเปิดอันนั้นก็บ่เป็นอีก
อืม <laughs> เปิดฝากดก็บ่
เปิดตาก็ยังว่าอยู่ไสบ่
เปิดไฟตาก็บ่เป็น
เคยเราก็บ่สอนมีแต่ขับเราสอนบ่เป็นนำ
อืม
คือบ่ให้เราสอนมันเนาะโอ้ยสิคร้านเว้ากับเราซั่นดอก เราบ่มีเวลาไปหาเลี้ยงแต่งัว <laughs> พี่เคยไปหาเลี้ยงแต่งัวรำคาญเรา
ทางนี้บ่แม่นเชื่อมถนนใหญ่ได้อยู่บ่
ได้จะได้ออกออกไปถนนใหญ่เลยเดี๋ยวนี้มองเขาสิคานฮัดขับรถกระติดกับถนนใหญ่
อืม
เมื่อคืนนี่สิง่วงนอนแน่เพราะว่าเบิ่งหมอลำ
ไผมาติ
ไผมาไปเบิ่งไปเบิ่งไผ ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละโอ้ไปยืนอยู่